狂って平気くだらない笑顔飛ばして意味のない構想狂って平気私の名前を儚い。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddyfight Expo อ่า แล้ววันนี้อยู่กับช่วง BF X เกลือ อ่า ใน BF X เกลือในครั้งนี้เราจะมาเปิด เอ่อ ตู้ตั๋วกาชาธรรมดา เราจะมาเปิดแบบ สิบ ครั้งกันเลยนะฮะ แล้วจะมาดูกันว่าเราจะได้ ยู อาร์ หรือเปล่านะ อ่า เราไปเปิดกันเลย อู้ได้ ยู อาร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะว่า ยู อาร์ ตัวนั้นคือตัวไหนนะฮะ อ่าเราจะมาดูกันเลยนะครับ ยู อาร์ ที่เราได้นะก็คือ มินามิโคโตเรีย อ่า ตัวนี้ผมมีแล้วนะ ก็ถือว่าโชคดีนะ ใช้ตั๋วธรรมดาแต่ได้ ยู อาร์ มาตั้งหนึ่งตัวเลยนะครับ อ่ะนะครับ ก็สำหรับการเปิดกาชาในครั้งนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กับช่อง Buddyfight Expo ด้วยครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามดูได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ